สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้อั๋นก็จะพามารับชมในส่วนของชุดแต่งนะครับที่เป็นชุดแต่งใหม่ล่าสุดของรุ่น Everest เลยนะครับคันที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นรุ่น Everest Titanium Plus 4x4 นะครับราคาอยู่ที่ 1,879,000 บาทนะครับคันนี้นะครับก็จะเป็นตัวท็อปเลยนะครับวิธีสังเกตง่ายๆนะครับถ้ารุ่นท็อปของ Everest นะครับก็จะเป็นไฟหน้าเป็นแบบ Matrix LED แบบนี้เลยก็จะเป็นไฟแบบบล็อกวงกลมสี่เหลี่ยมอย่างนี้ซ้อนกัน 2 ช่องนะครับตัวไฟหน้าเนี่ยก็ปรับเลนให้อัตโนมัติพร้อมมีระบบนะครับไฟหน้าสูงต่ำเปิดให้อัตโนมัติด้วยรวมถึงไฟหน้าที่เปิดปิดให้อัตโนมัติด้วยเดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งของคันนี้กันดีกว่านะครับว่าชุดแต่งนะครับของตัว Rendon1 เนี่ยนะครับมีในส่วนของชุดอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังของตัวรถกันนะครับเราเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้านะครับก็จะเป็นกระจังหน้าที่เป็นตัวทรง Raptor นะครับเราถอดกระจังหน้าเดิมออกนะครับด้านบนมีไฟ LED 3 จุดนะครับก็เป็นแบบสีส้มตัวนี้ก็สามารถเลือกสีได้เป็นสีส้มแบบนี้หรือเป็นแบบสีขาวนะครับไฟหน้าก็สว่างชัดเจนนะครับ จุดต่อมาเลยไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าเดิมๆจากโรงงานนะครับเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับอย่างที่อ่านเรียนแจ้งให้ทราบไปนะครับมาพร้อมกับเส้น Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะครับเวลาขับขี่กลางวันเนี่ยไฟก็จะติดให้แบบนี้เลยนะครับรวมถึงไฟ LED 3 ดวงตรงนี้ด้วยนะครับไฟหน้าก็จะมีระบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะอย่างที่อันบอกเปิดปิดอัตโนมัตินะครับสูงต่ำอัตโนมัติแล้วก็เวลาหักเลี้ยวที่พวงมาลัยก็จะมีไฟส่องสว่างให้อัตโนมัติอีกเช่นกันด้วยนะครับด้านหน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดแต่งของเรานะครับสำหรับชุดหน้าเนี่ยนะครับเราก็จะใส่ตัวชุดนะครับตัวนี้เข้าไปนะครับก็จะเป็นตัว ชิ้นงานก็จะเป็นในส่วนของไฟเบอร์นะครับเป็น ABS นะครับก็จะมีปั๊มตานะครับของ Rendon1 นะครับตัวนี้ก็ชุดหน้าเราแต่งออกมาแล้วก็จะทำให้ตัวรถดูใหญ่ขึ้นดูบึกบึนขึ้นนะครับสีเขาก็จะทำสีขาวสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีของสีดำนะครับก็จะมีลวดลายมีมิติต่างๆนะครับตัวนี้นะครับ ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยกล่องเซ็นเซอร์ของเราตัวชุดหน้าเราก็ไม่บดบังแต่อย่างใดนะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนะครับด้านหน้าเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ครบถ้วนรวมถึงไฟตัดหมอกเราก็ใช้ไฟตัดหมอกเดิมซึ่งไฟตัดหมอกรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ LED มาให้แล้วนะครับระบบต่างๆก็สามารถใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันการชนคนนะครับกล้อง 360 องศาก็ยังมีอยู่นะครับก็ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ด้านบนตัวนี้ฝากระโปรงเดิมๆนะครับด้านข้างก็จะเป็น คิ้วล้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบขนาด3นิ้วนะครับเป็นแบบชุดที่ต่อเนื่องกับตัว ชุดหน้าของเรานะครับตัวนี้ก็จะทำสีตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะครับลูกค้าสามารถเลือกได้สีดำเงาหรือสีดำด้านนะครับล้อแม็กคันนี้ก็เป็นล้อแม็กเดิมๆนะครับของ Everest นะครับของเราจะเป็นล้อแม็กขอบ 20 ให้แล้วนะครับสเปคยางอยู่ที่ 255/50 R20 นี่ครับตัวล้อก็เรียกว่าเต็มซุ้มล้อเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างก็มีอะคริลิกบอกว่าเครื่องยนต์ของเราตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo นะครับหรือเทอร์โบคู่ ครอบกระจกก็จะเป็นสีโครเมียมมีกล้องนะครับด้านข้างให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นกล้อง 360 องศา ไฟส่องสว่างที่พื้นก็มีมาให้นะครับรวมถึงอะคริลิกบอกแจ้งชื่อรุ่นย่อยนะครับแล้วก็บันไดเหยียบด้านข้างนะครับฟิล์มรอบคันเราติดเป็นแบบเกล็ดเซรามิกให้เลยรวมถึงด้านบนนะครับก็จะมีราวหลังคานะครับตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ คิ้วล้อด้านหลังนะครับนี่ครับตัวรถเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของตัวรถกันดีกว่านะครับคันนี้ ว่าคันนี้ชุดแต่งของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ด้านท้ายชุดแต่งของเขานะครับตัวนี้เราก็ใส่ในส่วนของชุดแต่งนะครับ Rendon1 นะครับใส่เข้าไปนะครับก็จะมีในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับลักษณะเหมือนเป็นท่อนะครับ นะครับแต่ท่อจริงๆก็จะอยู่ฝั่งทางฝั่งของตัวรถนะครับอยู่ตำแหน่งเดิมของตัวรถนะครับอยู่ทางฝั่งขวาของตัวรถนะครับไฟทับทิมตัวนี้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังก็ยังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ นี่ครับด้านท้ายของตัวรถนะครับแต่งออกมาแล้วก็ดูหล่อนะครับก็ชุดแต่งก็จะมี กันชนด้านท้ายนะครับตัวนี้รวมถึงสปอยเลอร์ด้านบนนะครับตัวนี้ไฟเบรกดวงที่3นะครับ ตัวนี้ไฟท้าย LED เดิมๆจากโรงงานนะครับเป็นไฟท้ายแบบ signature นะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Everest ของเรานะครับ กล้องมองหลังนะครับฝาท้ายรุ่นนี้ก็เป็นแบบไฟฟ้าให้แล้ว นะครับการใช้งานก็สะดวกสบายนะครับรุ่นนี้ฝาเบาะตอนที่ 3 ก็เป็นพับแบบไฟฟ้าให้อีกเช่นกันนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ Everest ของเรานะครับก็มีชุดแต่งมากมายเลยนะครับสำหรับตัว Rendon1 เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งชุดแต่งนะครับที่ตกแต่งออกมาแล้วก็ทำให้ตัวรถของเราสวยงามนะครับดูลงตัวแล้วก็ดูหรูหราด้วยนะครับถ้าลูกค้านะครับอยากได้รถ7ที่นั่งไว้ใช้งานนะครับก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นนะครับ Everest ก็มีหลายรุ่นย่อยและชุดแต่งของเราเนี่ยเรียกว่าแต่ละแบบแต่งออกมานะครับสวยงามหล่อไม่ซ้ำกันเลยนะครับแข็งแกร่งดุดันนะครับไม่เกรงใจใครก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับถ้าอยากได้แบบไหนก็เพียงแค่โทรเข้ามาหาอันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ